สวัสดีครับพบกับไลฟ์สดกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ในรายการกริชชีวิตกลับด้านนะครับทางช่อง Facebook กริชพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็ Facebook ดรกริชพลเดชวิสัยแล้วก็ช่องกริชโพสต์ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าว ซึ่ง เขากลับมาแล้วครับ เขากลับมาทำอะไร คนคนนี้ ทำไมถึงกลับมานะครับหมอปลา มือปราบสัมภเวสี หรือมือปราบ อารัชชีนะครับ แต่การที่เขากลับมา เมื่อวันที่ผ่านมา ทางไทยรัฐทีวีนะครับก็ให้ฉายาเขาว่า มือปราบสัมภเวสีนะครับไม่ได้ใช้ให้ฉายาว่า มือปราบอารัชชีแสดงว่าคงเปลี่ยนฉายากันไปแล้ว นะครับเขามาทำไมนะครับ เขาก็มาช่วยคนนะครับ มีน้องคนหนึ่งอายุสิบสองนะครับ ถูกผีมอเตอร์ไซค์สิงครับ ไม่ใช่ผีมอเตอร์ไซค์หรอกครับ ผี ที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์ มาสิงร่างน้องคนนี้นะครับ แล้วหมอปลาก็ดูข่าวก็ไม่รู้จักดูข่าวจากไหน นะครับก็บึ่งมา บึ่งมาเพื่อมาช่วย น้องที่ถูกผีสิง นะครับ มาอีกแล้วไสยศาสตร์กลับมาอีกแล้ว พอมาถึง หมอปลาไปจับมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่มีผีครับหมอปลานี่มีจิต พิเศษมีญาณพิเศษ ที่รู้ว่าผีมันสิงอยู่ในมอเตอร์ไซค์เปล่าไปจับมอเตอร์ไซค์ดูไม่มีผี แล้วก็ไปจับเด็กดู ก็ไม่มีผีอีกเช่นกัน แต่เด็กเห็นหมอปลาแล้วกลัวตกใจ จะหนีดิ้น ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กตกใจ ในเมื่อเด็กไม่มีผี ถ้าเด็กมีผี สิงอยู่ ผีต้องตกใจเหรอ ผีต้องกลัวหมอปลาเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับก็งงๆอยู่ หลังจากนั้น เด็กก็บอกว่าผีออกไปแล้ว ผีที่มาสิงร่างน้องออกไปแล้ว แล้วก็ ไปผุดไปเกิดแล้ว เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ เป็นข่าวในไทยรัฐทีวี หลายนาทีด้วยกัน มีการสัมภาษณ์ หมอปลา มีการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง สรุปแล้วหมอปลาไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ปรากฏกาย ต่อหน้าเด็กต่อหน้ามอเตอร์ไซค์ ผีก็ไปผุดไปเกิดแล้ว ผมว่าโอเคเลยนะ โอเคเลยว่า หมอปลานี่เจ๋งมากๆ ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องที่ผมเคยเป็นช่างรังวัดที่ดิน อยู่กรมส่งเสริมสหกรณ์ ผมก็ไปออกพื้นที่ก็ไปรังวัดแปลงที่ดิน ในต่างจังหวัด ปรากฏว่ามีกรณีพิพาท ระหว่างที่ดินติดกันส่วนมากก็เป็นพี่น้องโคตรเหง้ากันแหละครับที่ทะเลาะกันนี่แหละที่ติดกัน ลุกล้ำกันไปนิดเดียวนะครับก็คือ ไปนิดเดียวแหละ ประมาณสักเนี่ยคราวนี้แหละ กี่เมตรเนี่ยไม่ถึงเมตรครึ่งเมตรเนี่ย ลุกล้ำที่กันครึ่งเมตร บ้านนี้ก็บอกว่าที่เขาอยู่ตรงนี้ บ้านนี้เขาบอกว่าที่เขาอยู่ตรงนี้ ก็ครึ่งเมตร ก็จ้างมาให้ผมอ่ะไปช่วย จัดการ ว่า ใครผิดใครถูก ทะเลาะกันจะฆ่ากันตาย ผมก็ดูแผนที่ คือแผนที่นี่นะครับคือเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับเส้นหนึ่งเนี่ยที่ขีดในแผนที่ เส้นหนึ่งเป็นกิโลนะครับ ระยะเป็นกิโล คือมันตรวจสอบไม่ได้หรอกและในยุคนั้นนานแล้ว มันไม่มี จี พี เอส มันไม่มีอะไรหรอกเครื่องมือมันก็แบบโบราณ เป็นกล้องธรรมดากล้อง ที สิบหก กล้องวัดมุม ธรรมดาไม่มีกล้องอะไรหรอก ผมก็รู้แล้วว่า ต้องไปจัดแจงเรื่องของกรณี ลุกล้ำที่กัน ผมก็สืบถามว่า ไอ้นายกเนี่ยนิสัยมันเป็นยังไง คนเห็นแก่ตัวคนเอาเปรียบไหมหรือเป็นคนดีคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นายขอเนี่ยนิสัยมันเป็นยังไง แล้วก็ได้ข้อมูลว่า นายกนี่นิสัยไม่ดี ชอบเอาเปรียบ นายขอนี่ถูกเอาเปรียบ ได้ข้อมูลพยานแวดล้อมเสร็จปุ๊บผมก็ไปเลยพาพวกพวกทีมงานไป ชุดใหญ่ ครับทีมงานผมมีเป็นสิบคนพาไปเลย จริงจังมากผมก็เอากล้องไปตั้ง นะ แล้วก็ดูแผนที่ แล้วก็ส่อง รู้ในใจแล้วว่าใครลุกใคร ให้ลูกน้องเอาโพลไปตั้ง แล้วก็ดูกล้องดูแผนที่ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยแต่เรามาร์กจุดไว้แล้วว่าตรงตรงนี้ ปุ๊บตั้งเลยจบ ปุ๊บ ก็คือมันมันแค่นี้ใช่ไหม ผมก็แบ่งแม่งคนละครึ่ง บางทีก็ล้ำไปทางไอ้นายขอหน่อย จบจบ ทุกคน happy ending ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเอาหมุดตั้งตอกหมุดตอก ทำไมพูดเรื่องดีล่ะครับจะโยงไปให้ถึงเรื่องหมอปลาไง เพราะว่าการลงมาที่ดินที่ผมใช้นึกเอา ว่าพื้นที่มันอยู่ไหนเพราะมันนิดเดียว ฝังศพยังไม่พอเลยที่ที่ทะเลาะกันเนี่ยแต่มันมีศักดิ์ศรี กูต้องชนะ หมอปลาก็เหมือนกันภาพเป็นมือปราบสัมภเวสี ไม่รู้ว่าสถาบันไหนแต่งตั้ง ไม่รู้ว่าจบวิชาไสยศาสตร์จบวิชาจิตวิญญาณ จบวิชาอะไรมาไม่รู้ แต่ที่รู้คือเขาเป็นมือปราบ สัมภเวสีอัปเกรดไปเป็นมือปราบอรัชชีตอนนี้ตกเกรดมาเป็นมือปราบสัมภเวสี พอเขาไปถึงปุ๊บเขาก็บอกได้ ว่ามีผีไม่มีผีผีมันออกไปแล้วผีไม่ออกไปแล้วเขาก็บอกได้ เขาก็ได้หนึ่งคอนเทนต์ หมอปลากลับมาแล้ว โดยมีไทยรัฐทีวี ถ่ายทำตอนแรกเขาไปหาพระรูปหนึ่งก่อน คือเขาบุกไปไม่ไม่ได้บุกไปจับพระ บุกไปพูดคุยกับพระเฉยๆยิ้มแย้มแจ่มใสอาจารย์นั้นมันเป็นในช่อง YouTube เขา โอเค แต่ครั้งนี้เป็นช่องไทยรัฐทีวี แล้วก็ไปสัมภาษณ์หลวงพี่น้ำฝน หลวงพี่บอกก็โอเคเลยหมอปลานี่โอเคใช้ได้ทำดีที่ที่รู้มานะไปทำไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย ไปทำด้วยใจไปทำที่จิตกุศลหลวงพี่ก็อวยหมอปลา เป็นทีมครับก็เป็นแท็กทีมกัน นะเป็นทีม คนหนึ่งลุยคนหนึ่งอวยคนหนึ่งลุยคนหนึ่งอวยโอเค ก็เป็น แก๊งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน โดยมีไทยรัฐนิวนำเสนอ นะครับ แล้วหมอปลากลับมาทำไมต้องกลับมาครับ เพราะเขามีช่อง YouTube เขามีธุรกิจขายของขายปลากระป๋องขายนู่นขายนี่เยอะแยะ เขาจะเงียบไม่ได้เขาต้องมีพื้นที่ในสื่อ นะครับ นี่ก็มาเล่าให้ฟังสนุกสนุกแล้วก็จะติดตาม ตอนต่อไปว่าหมอปลา จะไปปราบผีตัวไหนอีก นะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม รายของผม นะครับ เรื่องนางพญาสยามก็ยังแจกอยู่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะแพ็คของละ แต่ก็ก็ยังไม่ครบร้อยคนนะครับก็ทยอยมาเรื่อยเดี๋ยวจะทยอยส่งแล้วก็ดูก่อนถ้าเกินมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะปิด ค่อยว่ากันนะครับส่วนจุดทีนั้น จะจัดพิธีจุดเทียนนะครับจุดเทียนขอเข้ามา ฝากตัว เบิกบุญหนุนทรัพย์นะครับในวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ เจดีย์พันปี วัดราชบูรณะนะครับ ช่วยกันทำบุญสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ส่งมาให้ผมผมจะนำไปบันทึกอยู่ในเทียนเล่มนั้นแล้วก็จะทำพิธี เพื่อ ขอเข้ามา ขอเข้ามาอะไรครับขอเข้ามาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายตั้งแต่ชาติที่แล้วยันชาตินี้ ฝากตัวก็คือฝากตัวเป็นลูกหลานองค์พญานาค เบิกบุญเบิกบุญทั้งหมดเลยที่ทำมาทั้งชาติที่แล้วแล้วก็ชาตินี้มาหนุนทรัพย์ กิจการงานหน้าที่ตำแหน่งการงาน โชคชะตาราศีมาหนุนทรัพย์เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จัดไม่ใหญ่ จัดเล็กๆนะครับแต่จัดแบบ ทุ่มเท ในวันที่ สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับก็ลงทะเบียนกันมานะครับบูชากันมาใน inbox ผมครับกริชพลเดชวิสัย แล้วก็ inbox สิบดรกฤษพลเดชวิสัย นะครับ ผมได้ดูคลิปที่ลุงพลพูดถึงผมนะครับประมาณสิบนาที ผมก็ตัวลอยเลยนะครับดูลุงพลพูด จริงๆแล้วผมจะอยากจะบอกลุงพลนะครับที่ผมวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ไป ผมก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้านะครับ ในความรู้สึกของผมในประสบการณ์ของผม นะครับ ผมมักจะ มองเรื่องราวแต่ละเรื่องเนี่ย อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่ง มีคนในกอไปตบในขอ ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ธรรมดาก็ต้องโจมตีในกอ ว่าเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีใช้กำลัง ทำไมต้องไปตบในขอ แต่ผมไม่ครับผมจะหาข้อมูลว่า ทำไมในกอถึงไปตบในขอ ในขอมันเป็นคนดีไหม ในขอคนธรรมะธรรมโมเป็นคนอบอ้อมอารีไม่เคยด่าใครไม่เคยทำร้ายใคร แล้วในกออยู่ๆไปตบ อย่างนั้นในกอไม่บ้าก็เพียง แต่พอไปเช็คอีกทีเอาโหในขอไปด่าแม่เขาไปนินทาเขา ไปจีบเมียเขา ไปจีบลูกเขา ทำนองนี้ นายกถึงไปตบนายขอ ผมจะวิเคราะห์แบบนี้ใครจะชอบผมไม่ชอบผม เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมนำเสนอของผมอย่างนี้การคอมเมนต์มาจะมาด่าจะมาโจมตีผมก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของท่าน คนชื่นชมผม ผมก็ชอบชอบมีกำลังใจใครด่าผมผมก็นำมาปรับปรุง นำมาพูดถ้าถ้าใช่ ผมก็นำมาปรับปรุงถ้าไม่ใช่ผมก็ปล่อยเลยไป เพราะในชีวิตผมมีคนด่าผมเยอะแล้ว เยอะโดนด่ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นี้ผมทำไปตามเนื้อผ้าทำไปมุมมองของผมมันเป็นความเชื่อของผมในการวิจารณ์ลุงพล ใครจะชอบไม่ชอบ ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน ผมทำหน้าที่ของผมนำเสนอของผม ก็เท่านั้นนะครับก็ขอบคุณลุงพลนะครับที่ชื่นชมผม ก็สักวันหนึ่งนะครับคงได้เจอกันจริงๆเจอกันตัวเป็นๆนะครับถ้าผมมีโอกาสผมก็จะไปร่วมงานเพราะผมสายมูเตลูอยู่แล้ว ผมเปิดตัวเต็มที่เลยผมสายมูเตลูผมนับถือผมงมงาย ในเรื่องนี้ อยู่แล้ว นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมาดามลาเต้ ขอบคุณ แฉ สียันเงาขอบคุณ แฉสีชาแนล แฉยันเงาขอบคุณก๊อกก๊อกนิว ขอบคุณ อิสระกับหนูนิด แล้วก็ขอบคุณอีกหลายคน นะครับที่นำ เรื่องราวของผมไปลงในช่อง YouTube ของท่าน สวัสดีครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ